คือแบบออกมาแล้วมันยิ้มได้ยิ้มออกสักทีว่าจักรวาลนี้มันมีความ สว่างไสวหมายถึงว่าอนาคตที่สดใส หนังซาวด์แทร็กมันแสดงออกมาจากคนที่ acting ออกมาให้เห็นแต่การพากย์คือการที่เราต้องเอาเสียงเรา acting แทนคนแสดงนั้น
Yuki Freedom Studio ห้องอัดห้องซ้อมดนตรี รับทำเพลง เช่าเครื่องดนตรี เปิดเวลาเที่ยงถึง 5 ทุ่ม โทร 096-541-9799 ขอบคุณครับ Yuki Freedom Studio
กลับมาพบกับรายการคนเพลง reaction ครับ แต่ว่าไม่ได้มา reaction เพลงนะมา reaction หนังนะครับที่เพิ่งไปดูกันมานะครับ ตามปกเลย SUPERMAN นั่นเองนะครับ SUPERMAN 2025 นี้ เกริ่นก่อน SUPERMAN เป็นฮีโร่แรกสุดของผมที่ดูตั้งแต่เกิดมาเลย แม้ว่ามันจะมาอยู่ตั้งแต่หมายถึงว่ากำเนิดมาตั้งแต่ comic ยุค 30 40 นั่นเอง แต่ว่าวิดีโอแรกๆเลยที่เราแบบก็มีความเร็วเหมือนกับรถไฟ It's a plane It's a อะไรเงี้ย มันผมยังจำในข้อความนี้ได้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หนังที่ผมชอบที่สุดของในบรรดาซูเปอร์ฮีโร่ที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะ คือผมเป็นสาย DC ผมจะชอบ DC แต่บรรดาซูเปอร์ฮีโร่ที่ชอบที่สุดทั้งหมดก็คือ Man of Steel ซึ่งมันอยู่ในจักรวาล DCEU เป็นจักรวาลเก่าของ DCU นะฮะ ก็จักรวาลเนี้ยก็คือ DCU ก็นำโดยปีเตอร์ซัฟฟานแล้วก็เจมส์กันที่มาเปิดจักรวาลนี้จริงๆจักรวาลนี้มันมาตั้งแต่ Peacemaker นั่นแหละ แล้วก็มาอะไรนะ Commandos อีกเรื่องนึง แล้วก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเหมือนเป็นเรื่องที่3ของจักรวาลนี้แต่ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนั่นเอง ถ้าเราเรียงไทม์ไลน์กันนะเนาะก็ คือแบบออกมาแล้วมันยิ้มได้ยิ้มออกสักทีว่าจักรวาลนี้มันมีความ สว่างไสวหมายถึงว่าอนาคตที่สดใส แล้วก็มีความเป็นแบบทุกอย่างที่คนที่รัก SUPERMAN ต้องการ อันนี้คือ SUPERMAN ที่คุณแบบ ชอบแน่นอนพูดถึงโทนหนังก็เขาตีความใหม่ ไม่ใช่ตีความใหม่ตีความเป็นความดั้งเดิมของ SUPERMAN ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยตัวนักแสดงเอาเรื่องตัวนักแสดงก่อนเดวิดคอเลสเวตนี่คือแบบว่าโอเคคนเมือง ผมให้แบบเทียบเท่ากับเฮนรี่คาวิลในการเป็น SUPERMAN เลยนะหลายๆเรื่องคือแบบทำให้แบบให้หลายๆฉากเลยก่อนมันทำให้เรารู้สึกแบบมันจะร้องไห้ได้เลยแบบ มันยังไงกับตัวละครนั้นนะอะไรเงี้ยน้ำตามันลื้นๆเหมือนกันนะแบบว่าตีความเป็นเอเลี่ยนที่แบบมีความเป็นมนุษย์เยอะมาก แล้วก็ มีความหวังมีความรัก แล้วก็ยังมีความแบบไว้ใจคนอื่น มองผู้คนในแง่ดี เป็นเอเลี่ยนที่ไร้เดียงสาต่อโลกอยู่อย่างนี้ดีกว่า มันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นก็คือ SUPERMAN อยู่กับคน สามัญชนทั่วไป ไม่ใช่เป็นคนที่มาจากบนฟ้าเป็นพระเจ้าอะไรอย่างนี้ ไม่ได้เล่าต้นกำเนิดนะ แต่ว่าเล่ามิติมาดีเขาเป็นคนประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาเชื่อแบบนี้เชื่อว่าเขาต้องเป็นคนดีเขาก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยจะมีความแบบ contrast กันระหว่างเล็กซ์ลูเทอร์กับ SUPERMAN อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนนิโคลัสฮอลเป็นขั้วตรงข้ามกับ SUPERMAN แบบโคตรๆอ่ะไอคนหนึ่งมองแง่ดีโลกในแง่ดีไอ้นี่มองโลกในแง่ร้าย โคตรๆไม่ไว้ใจใคร มีความเจ้าเล่ห์แล้วก็มีความโหดในตัว แล้วก็การแสดงเขาแบบว่าโห มันเลวบริสุทธิ์อ่ะมันยังไงมันไม่รู้ว่าแบบบางทีแบบพอ SUPERMAN จะเสียท่าเขาจะแบบ มาแล้วพอแพ้ก็น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะครบอ่ะแบบฝั่งน้ำเงินเป็น SUPERMAN ฝั่งแดงเป็นเล็กซ์ลูเทอร์เขายืนก็อยู่บนจุดแบบคนละจุดของคนนึงก็ดีจัดๆคนนึงก็ชั่วโคตรๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีมิตินะไม่ใช่ว่า มิติอาจจะแบบเล็กซ์ลูเทอร์อาจจะไม่ได้เล่า ว่าเขายังไงนะแต่ว่าตัวความการแสดงของนิโคลัสฮอลคือแบบโคตรดีส่วนราเชลวอสนาฮานี่คือแบบว่าโอเคไม่เป็น เรียกไงดีผมพูดว่าเขาเป็นโลอิสเลนที่สวยที่สุด <laughs> เวลาหลายๆฉากผมนึกถึงเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่มากเลยเขาโครงหน้าเขาคล้ายๆกันเนี่ยผิวขาวมาก สวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แสดงออกได้แสดงได้ดีแล้วก็มีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งแย่งซีนมากๆก็คือคริปโต ไอหมาเหี้ย <laughs> ไอหมาซนไอหมาเปรต มันน่ารักนะเว้ยแต่มันโคตรซนเลยแย่งซีนด้วยแย่งซีนหลายๆคนสุดๆไปเลยแล้วก็จะมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งก็ไม่ได้ spoil นะมันออกมาตรงๆให้เห็นอยู่แล้วอะว่ายังไงก็หนังซูเปอร์เกิร์ลทำอะมีมาแค่ฉากเดียวแต่ไม่ได้มีผลกับเนื้อเรื่องอะไรเลยน้องชื่ออะไรนะมิลลี่สักอย่าง นะครับก็บอกว่าจะมาปี 2026 หรือ 27 นี่แหละก็ไปดูกันแล้วก็ตัวละครสมทบอื่นๆอย่างกายการ์ดเนอร์ฮอกเกิลกายการ์ดเนอร์สุดยอด <laughs> โดยเฉพาะฉากสงคราม Mr. Terrific คือแบบโอเคดีมากมีตัวตนไม่ได้โดนตัวละครหลักแย่งทุกคนมีบทบาทเท่ากันหมดถั่วๆหมดโอเคดีสนุกสนุกแล้วก็ข้อดีของเจมส์กันเนี่ยคือตั้งแต่จักรวาลมาเวลแล้วแหละที่เขาทำ Guardian เนี่ยคือการกระจายบทซึ่ง ในเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันว่าทุกคนหนึ่งคนเยอะจากการกระจายบททำให้มันมีตัวตนไม่มีใครบดบังใครมีบทบาททุกคนอย่างเงี้ยมันโอเค ที่สุดเลย เรื่อง CG เรื่องภาพโคตรสวยผมชอบมากงานบางฉากมันไม่ได้ใช้ CG เยอะมัน setting ของมันเลยแบบโคตรดีเลย ใน Silence of Solitude ต่างๆกลับไปสู่รากเหง้าเดิมโดยเฉพาะไอ้ Silence of Solitude อะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้ดูเหมือนไซไฟ เหมือน Man of Steel ขนาดนั้นมันก็จะมีความเป็นแบบคริสตัลกลับไปรากเหง้าของ SUPERMAN เดิมอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องฉากแอคชั่นอาจจะน้อยแต่ว่ามันน้อยแต่มากดีกว่าแล้วก็จะมีการ แบบสู้กันคล้ายๆ Man of Steel บ้างๆอยู่แต่ไม่ได้แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมขนาดนั้นที่แบบว่าวินาศสันตโลขนาดนั้นอะไรเงี้ยการต่อสู้การเมืองอะไรอย่างเงี้ยมีในเรื่องนี้ก็เนี่ยแหละมันก็เลยบอกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ nice มากๆหมายถึงว่า nice กับทุกคนทุกคนเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเป็นนักดนตรีใช่ไหม เราก็ฟังเพลงของจอห์นวิลเลียมตั้งแต่เด็กแหละแล้ว คราวนี้เขามาทำใหม่โดยผู้ประพันธ์สองคนนี้ นั่นแหละ ทำได้ดีทุกจังหวะมากๆเลยแม้กระทั่งเพลงปิดโคตรดีแต่ให้มันร่วมสมัยขึ้นให้มันเป็น modern classic ขึ้นอะไรเงี้ยให้มันมีความเป็นแบบ มีกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์อะไรเงี้ย จืดดื้อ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 อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ดูทันสมัยดีเหมาะกับโทนหนังอะไรเงี้ยครับ
โชคดีแล้วกัน
เรื่องหนึ่งคือมันก็มีกระแสอยู่แต่ผมไม่ค่อยอยากจะไปนั่นก็คือเรื่องพากย์ไทยคือผมไม่ได้ไปดูเลยยังไม่ได้สามารถตัดสินได้ว่า คุณเอมพากย์ดีไหมหรือแย่ไหมอะไรเงี้ยแต่แค่ผมกำลังไปเรียนพากย์หนังอยู่ ก็เลยรู้จักนักพากย์หลายๆคนถามว่าเสียดาย ไหมกับเสียงพี่คิมเสียดายมากๆเพราะพี่คิมก็เป็นคนที่เสียง โทนใกล้เคียงโทนหนักแน่นอะไรเงี้ยใกล้เคียงกับเดวิดคอเลสเวตเลยที่เขาจะเสียงต่ำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ส่วนเรื่องพากย์ไทยผมจะไปดูรอบ2เพราะว่าหนึ่งในนั้นมันจะมีเพื่อนผมพี่น้องผมที่ผมรู้จักอยู่แล้วที่ผมไปเรียนกับเขาด้วยก็จะไปดูด้วยก็มีผลงานของน้องที่จะมาร้องเพลงด้วยกันในอนาคตก็จะน้องโชว์พากย์เป็น Hawkgirl ด้วยผมก็จะไปดูแต่เรื่องของเอมนี้ผมก็ไม่ตัดสินแล้วกันผมก็พูดไปแล้วว่าถ้าค่ายอยากให้เอมพากย์ก็ต้องส่งให้เอมไปเรียนพากย์อย่างน้อยๆคือ6เดือน อันนี้คือแบบพากย์ได้แล้วนะแต่ว่าเดือนเดียว2เดือนไม่มีทางพากย์ได้อันนี้บอกเลยถ้าวอร์เนอร์ได้ยินคลิปผมหรือว่าได้ยินคลิปเพื่อนๆคนอื่นๆที่ทำคลิปเหมือนกันเนี่ย ก็หวังว่าในสตรีมมิ่งอาจจะมีการแก้หน่อยนะครับ ผลงานมันติดตัวเหมือนเพลงอะครับ ผลงานมันติดตัวเราไปจนตายอะมันก็จะทำให้คนอื่นไม่อยากไปดูพากย์ไทย ทั้งนั้นที่คนอื่นพากย์ดีด้วยนะ พากย์ดีเยอะหลายคนเลย
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวผมก็มีแค่ความรู้สึกปรารถนาเดียวถ้าแบบว่าหนังซาวแท็กเอางี้ดีกว่าผมพูดแบบนี้ดีก็แล้วกันหนังซาวแท็กมันแสดงออกมาจากคนที่ acting ออกมาให้เห็นแต่การพากย์คือการที่เราต้องเอาเสียงเรา acting แทนคนแสดงนั้น ผมไม่ติดเลยว่าถ้า เขาได้ฝึกฝนมา ระยะหนึ่งแล้วอย่างน้อยๆสัก6เดือนปีหนึ่งหรือคือเคยมีงานเสียงมาพากย์สักหน่อยที่ไม่ใช่งานเนี้ยงานแรกและเป็นงานใหญ่เลยก็ อาจจะ มีผลตอบรับที่ดีกว่าปัจจุบันนี้ที่ผมไม่รู้ว่ามาปัจจุบันเนี่ยคนเขาจะว่ายังไงกันแต่ก็อย่างที่บอกว่า quality อ่ะมันก็สำคัญไม่ใช่ว่าจะเอา marketing อย่างเดียวเนาะแต่อันนี้ผมไม่ได้ว่านะเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูผมเลยตัดสินไม่ได้แต่ผมแค่บอกว่าการพากย์มันเป็นศาสตร์ที่แสดงผ่านเสียงอันเนี้ยอาจารย์ที่ผมไปเรียนมาเขาบอกมาตัวละครมันแสดงแล้วเราต้องใช้เสียงเราแสดงแทนด้วยมันมีอารมณ์การสื่อสารความชัดถ้อยชัดคำต่างๆที่มันต้องอยู่ในน้ำเสียงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอารมณ์ก็ต้องได้ แนะนำให้ไปดูกันเรื่องนี้คือแบบว่าต้อง IMAX เท่านั้นด้วยนะมันใจฟูอ่ะเอางี้ไปดูแล้วใจฟูชอบมาก ชอบให้เทียบเท่า Man of Steel ชอบจริงๆนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกันที่ Fantastic Four นะสาย Marvel อยากไปดูกันผมไปดูทั้งสองเรื่องอยู่แล้วชอบไม่ชอบฮีโร่จากหนังเรื่องนี้บอกได้เลยว่าดีไม่ว่าจะดูพากย์ไทยหรือว่าซาวแท็กยังไงก็ขอให้ดูแบบมีความสุขนะฮะก็เจอกันที่โรงหนังครับกับ SUPERMAN นะฮะผม รักหนังเรื่องนี้ขอให้ทุกคนรักหนังเรื่องนี้เหมือนกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe กันด้วยนะครับไงก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้เจอคลิปใหม่ๆของเรานะครับช่วงนี้ engagement แย่อัลกอริทึมแย่ เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย